ชนะใช้สัตว์
งาน สัมมนาพระธรรมวินัยครั้งที่ยี่สิบเจ็ด
ตอบเลยจบการบริษัทนะ
รวมพลคนพุทธณ
แต่ถ้าเป็นดีแต่ว่าชนะตัวตนคนเดียวก็เป็นดีแต่ว่าชนะเท่านั้น
พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม วันที่สิบหกถึงยี่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไม่ก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า
เนื่องในเดือนวิสาขบูชาและวันอัฐมีบูชา
ท่านพระอาจารย์มหาชัยพร เขมาธิรโต
งาน สัมมนาพระธรรมวินัยเพื่อ
ครูบาอาจารย์วัดโสภาราม
จรรโลงธรรมวินัยที่ถูกต้องตามพระพุทธศาสนาได้อบรมจัดขึ้นในคราวครั้งนี้
ที่ท่านได้มาเป็นคณะครูบาอาจารย์เทวดาฝ่าย
ก็มีรายการอบรมสัมมนาธรรมะ
ดูแลเรื่องการลงทะเบียน
ต่างๆหมวดต่างๆ เพื่อจะจรรโลงข้อธรรมต่างๆในการอบรม
ถ้ามีจำนวน ผู้มาลงทะเบียนจำนวนร้อยพัน
แล้วก็มีการ สัมมนาฝ่ายฆราวาส
ก็แจ้งมาที่กับผมด้วยนะครับ
มีอุบาสกอุบาสิกาเข้าร่วมก็มีหอประชุม
จะได้ประชาสัมพันธ์ บอกกล่าวแจ้งกล่าวให้กับคณะญาติโยมผู้ได้
ตรงนี้ เป็นห้อง อบรมพระธรรมวินัยของ
ดูแลทางลง
คณะอุบาสกอุบาสิกา
อาหารได้รับทราบ
ก็มีการจัดเตรียมห้องพื้นที่ในการที่จะอบรมในคราวครั้งนี้
โอ้นะครับ เจ้าหน้าที่จะมาหรือมาถามว่าเติมน้ำมันก็ไม่ใช่เติมน้ำพัดลมอย่างไร
อันนี้เป็นห้องอุบาสกอุบาสิกามีพระ ครูบาอาจารย์มาบรรยายธรรมเพื่อให้
โอ้เจ้าหน้าที่โยมเกตมาหรือยังเนาะโยมเกตนะ
ข้อมูลสาระธรรมแนว ทางแห่งธรรมวินัยที่ควรรู้แก่ชาวพุทธทั้งหลายแล้วก็มีอาคารใหญ่
ถ้าโยมเกตยังไม่มาก็ พระภิกษุที่เป็น
อบรมคณะพระภิกษุสงฆ์สามเณร
เจ้าหน้าที่วัดอะไรนะจะมีข้างหลังจะมีชื่อวัดหรือวัดอะไรพญาพญา
แล้วก็มีทรงพระ วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในการอบรมในคราวครั้งนี้มากมายหลายประการ
พญาแลหรือพญาลอ
ในการอบรมมี
เออเจ้าของ
รายการต่างๆมากมาย มีอาจารย์ประสงค์ปริบุณโณ
เจ้าของพัดลมน่าจะเติมข้างบนนะผมเห็นน้ำเขาลองไว้ข้างบนนะครับนะ
คณะ สอบถามธรรมวินัย
เทไว้ข้างบนเลยนะครับนะ
อะไรต่างๆโยมกิ๊กมยุราผ่องผุดก็ก็มี
ลองดูครับสักเครื่องหนึ่งคงไม่พังมั้งเนาะ
ออกมาแสดงธรรมะ มีการ
เออมาตุ่มนะครับนะเอาน้ำขวดมาเติมดูข้างบนนะครับยังมีถาดอยู่เนาะ
รายการต่างๆมี เวิร์กช็อปบริกาบริขารทีปนีในการจัด
ลองเติมข้างบนดูพัดลมรุ่นใหม่นะครับผมก็เคย
ทำไม้กวาด เย็บจักรถักร้อยมีการ
ผมเกิดเร็วไปหน่อยนะครับของใหม่ๆเกิดขึ้นบางทีก็ยังไม่รู้ว่าใช้สอยยังไง
ย้อมผ้าต่างๆอยู่ในมุมนี้เป็นมุมในการ เนื่องด้วยการอบรมธรรม
อย่างเครื่องมือทันสมัยใหม่ๆมันก็ยังไม่รู้ลองเช็คดูครับนะ
สัมมนาพระธรรมวินัยในคราวครั้งนี้ เพื่องานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปก็มีคณะครูบาอาจารย์มาร่วม
แกะข้างหลังไม่ออกนะครับเปิดข้างบนไม่ได้ก็แปลว่าหยอดลงข้างบนได้เลย
แสดงและก็มีผู้มาเข้ากับอารมณ์เมื่อวานก็ สี่ร้อยแปดสิบสาม
ลองดูครับนะ ลองดูนะครับนะ
ท่านนะที่มาร่วมกันลงทะเบียนในเมื่อวานในครั้งนี้ก็ขออนุโมทนา
พัดลมไอน้ำนะครับมาอำนวย
ในการอบรมพระธรรมวินัยในครั้งนี้โดยทั่วหน้ากันสาธุสาธุอนุโมทามิ
ความสะดวกให้ความเย็น ถ้าท่านใดที่รู้วิธีใช้